โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม uke-uke กับเกม Timeline นะครับผมหรือว่าเกมโกหกเวลาเวลาโกหกอะไรประมาณนี้ล้อเล่นนะครับเกมนี้เกี่ยวข้องกับเวลานะครับเป็นเกมแนว puzzle ฝีมือคนไทยนะครับวางขายอยู่ใน Steam นะครับผม ก็เพิ่งวางขายเลยนะวันที่พี่ลงเนี่ยน่าจะเป็นหลังที่เขาวางขายประมาณแบบ 3-4 วันแล้วแหละนะครับเกมนี้พี่ก็จะพยายามเล่นให้จบนะครับแต่ว่ามันเป็นเกม puzzle ไม่รู้จะเล่นจบไหมนะเพราะว่าพี่เป็นคนโง่ครับ <laughs> นะครับเนื่องด้วยมันเป็นฝีมือคนไทยเนี่ยตัวเกมมันจะเป็นภาษาไทยนะครับผมก็ดีเลยแหละนะครับใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ราคาประมาณ300นะครับก็ดีเลยนะครับสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับจะได้มีเกมไทยออกมาเยอะๆนะครับผมโอเคเล่นเลยดีกว่านี่ครับผมเริ่มเกมใหม่นี่จริงๆเกมนี้จะจัดอยู่ในหมวดเกมอินดี้ก็ได้นะพี่ว่านะ ค่อนข้างอินดี้เลยแหละคนทำเกมอ่ะจริงๆเรารู้จักคนทำเกมนะ <laughs> เฮ้ย มีตัวละครเด็กผู้หญิงชุดขาว ภาพค่อนข้างสวยเลยนะ แบบดูแบบเป็นเอกลักษณ์เดี่ย แบบยังมีความเป็นโพลีกอนอะไรอย่างงี้อยู่แต่ว่ามีแสงเงาอะไรเงี้ยดูดิ เงาค่อนข้างดีเลย คลิกเพื่อเดินอ๋อเดินเป็นช่องงี้หรอโอเค สำรวจอะไรไม่ได้ ให้เดินไปอย่างเงี้ยนะ โอเคมีตารางอยู่เห็นไหมทุกคนเราต้องเดินตามช่องตารางโอเคดูเป็นความ puzzle ขึ้นมาแล้วเพลงคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ สามารถคลิกเลื่อนกล้องได้ซูมได้ โอเคใคร looking mouse พังนี่เล่นไม่ได้เลยนะ <laughs> ตรงนี้น่าจะไปไม่ได้พี่คิดว่าเราต้องวิ่งไปเลย ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ตอกแตกตอกแตกตอกแตกแต่ตอนนี้เหมือนมีห้องคอมทำอะไรได้ไม่รู้นะครับเกมนี้พี่รู้สึกว่ามันจะออกแนวอินดี้เพราะว่าตัวเกมอาจจะไม่อธิบายเรื่องราวต่างๆเราต้องค่อยๆวิเคราะห์เองจาก ตัวเกมนะครับแบบบทสนทนาอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะคือเราแค่เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยหรออันนี้พี่ก็ไม่รู้นะครับ คือเจ้าของเกมไม่ได้บอกอะไรพี่เลยนะครับ <laughs> ให้พี่แบบมาลองเล่น เอ้ย อันนี้ ไม่น่ายากนี่ เหมือนมีแบบที่กดเปิดรหัสอยู่ตรงนี้กดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปิดเห็นไหมนี่เราก็วิ่งข้ามมาเลยนี่วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมอีหนู <laughs> โอเคเราก็วิ่งผ่านประตูอุ๊ย อะไรอ่ะ อุ้ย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  อยู่บันไดก็หักเลยครับวางมาตั้งนานอยู่ๆก็ร้าว อะไรอ่ะ อันนี้มีลูกอะไรขึ้นมานะครับ อยู่ๆก็มีทางเพิ่มขึ้นมา ขวาปุ๊บ โอ้ แล้วก็กลายเป็นแสงเข้ามาในตัวเรา คืออะไรครับ spacebar เพื่อใช้พลัง โอ้ เรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์เกี่ยวกับเวลาก็คือพลังของเราคือเหมือนแบบย้อนเวลาของได้อะไรอย่างงี้หรอ เหมือนพลังของไอเนี่ยโจโจ้อะของไอโจสุเกะป่ะใช่ไหมไอCrazy Diamond อะที่มันต่อยแล้วของมันจะแบบ recover อะพี่ว่าน่าจะประมาณนั้นนะคอนเซปต์นี่อะไรครับ เดินมามีหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าเปิด อ๋อเป็นเริ่ม puzzle แล้ว ถ้าเรามาเก็บอันนี้เราจะได้พลัง เก็บก่อน อ๋อ พลังคืออาจจะใช้ได้แค่ด่านแบบครั้งละหนึ่งอ๋อ เนี่ยแบบตรงนี้ถ้าพี่มารีตรงนี้ก็คือใช้ได้แค่ตรงนี้ โอเค เราเข้าประตูแดงนี่ เราเพื่อมาเปิดประตูตรงนี้ ฟึบ แล้วก็เปิดเสียเงิน ฟึบ ชิบหายแล้ว <laughs> อย่างงี้ต้องอันนี้ก่อน แล้วก็มาเปิดสีเหลืองนี่ มันวิ่งได้ <laughs> มันวิ่งได้ไหมเดินแบบชิลจัดเลย เปิดแต๊ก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  ทีนี้ก็เปิดครบแล้วนะครับ เราเปิดตรงนี้ ถ้าเราเปิดตรงเหลืองนี้ได้ก็คือชิลนะครับ ก็คือเราเปิดแดงปุ๊บ อันนี้มันจะปิดใช่ไหม แต่อันนี้มันยังเปิดอยู่ มันก็วิ่งออกมาได้ นี่ไง easy ครับผม ด่านแรกๆมัน easy แหละนะครับ พี่ไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าด่านหลังๆถึงจะเริ่มยากนะครับ เราก็ใช้พลังรีโคฟพื้นตรงนี้ เยี่ยม เปิดนะครับ ประตูขาว อะไรอ่ะ โอ้โอ้ปวดหัว ปวดหัว โอ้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 ยหนักหนักหนัก อุ้ย หุ่นยนต์ขยับ ทำไมเราปวดหัวแล้วหุ่นยนต์ขยับ เอาขยับทุกตัวเลยทีนี้ ยาวเลย มาเบิร์ดมาเบิร์ด ทีนี้แหละ ความซวยมาแล้วครับผม รีบไปดีกว่าครับผม เฮ้ย เฮ้ย มันตามเรามาด้วย ต้องรีบหนีเหรอ วิ่ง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  โอ้ยโอ้ยสะดุด หุ่นยนต์ยังตามเราไม่หยุดหย่อนเลยครับ วิ่งเร็วพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งที่เออ้าว เฮ้ย อันนี้เหมือนหมากรุกเลยอะ ตกใส่หุ่นยนต์ ทำไมจะดวงดีอะไรเช่นนี้ อ๋อ ยังปวดหัวอยู่ โอ้ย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 จะรอดไหมเนี่ย น้องหนูอย่าล่วงลงไปนะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่ารอดพี่ว่าแตกหนึ่งแน่นอน โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ Beyond Godlike ทำไมดูเหมือนเป็นเทพเลยวะ <laughs> โอ้ยแบบ โอ้ จุกอย่างพริ้วไปเป็นเซอร์ไหมน้อง ไปเล่นเซอร์เป็นเซอร์ไหมนะครับจุกอย่างเทพ โอ้ ดวงไม่ดีอีกแล้วอ่ะไม่ใช่เหรอ นั่นโปเกมอนนั่นแก๊งล็อกเก็ต กด A หรือลากอะไรวะ กด A ย้อนเวลาอ๋อกด A ค้างหรือลากไปอย่างนี้อ๋อย้อนเวลาให้ไอ้นี่ ฮึบ กด D เพื่อเลื่อนไปอนาคตชิปเพื่อเร่งความเร็ว แล้วผมต้อง คลิกที่เท้าเพื่อยืนนิ่ง ดีเพื่อรอเมื่อยืนนิ่ง แตกตรงนี้ ท่านี้ผมก็ไม่หล่นแล้วครับ ย้อนเวลา ยังไงต่อ สเปซเพื่อใช้พลังอุ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห มันย้อนได้ระดับนี้เลยนะครับ คือเก่งกว่า Crazy Diamond อะ คืออันนี้มันแบบ Crazy Diamond ผสม Dio อะ Dio ก็ไม่ใช่ ย้อนเวลานี่มัน skill ตัวอะไรวะ space หรือ โอเค อ๋อเหมือนเราเรียงไทม์ไลน์ เรียงไทม์ไลน์อนาคต อ๋อ โอเค เหมือนเราเรียงอนาคตใหม่ให้มันแบบไปตามทางที่เราวางไว้ คอนเซปต์เกมประมาณนี้แน่ๆเลย หลบทันนี่เราวางไว้แล้วครับ อันนี้เราเก็บพลังจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จุกหลบมา โบ๊ะ นี่หมาหล่นใส่เป็นไงล่ะ วางแผนไม่ดีอย่างนี้เราถอยหลัง เราก็หยุดของตกลงมา เราใช้พลังรีโคบกลับ แล้วเราวิ่งต่อ ประมาณนี้ วิ่งไปแป๊บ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  ฟลับ เข้าไปแล้ว ว้าว น่าจะกลับเข้าสู่ gameplay แบบเดิมนะที่ให้คลิก gameplay มีเยอะดีนะ แต่แบบ puzzle จริงๆอะ <laughs> ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะเลย นี่อะไรอะ เขาไม่บอกอะไรเราเลยนะครับเกมนี้ ไม่บอกจริงๆอะแค่บอกวิธีเล่นเฉยๆ อันนี้ยังเหมือนแบบยังอยู่ tutorial อยู่อะไรเงี้ยเลยง่าย พี่ว่า เข้าเนื้อหาจริงๆนี่บัดซบแน่นอน นี่อะไรอะแสงสว่างที่กลางอุโมงค์เอ้ยปลายอุโมงค์ ที่ตรงประตูนี้ แล้วตัวละครเราก็เดินไปตรงประตูนี้ อันนี้มีนาฬิกาผมว่ามันเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ 1,000,000%แน่นอน เกี่ยวกับเวลา 1,000,000%นะครับ ตัว Game เขาก็บอกแล้วแหละ ไป เพิ่งขึ้น chapter 1นี่ไง เป็นไงครับ โอ้โห มี4 chapter เหรอ แต่แดดเข้าไม่ได้ เอ้า ทำไงอะทีนี้ พลังใหม่เหรอ กดดีเพื่อสังเกต พฤติกรรมศัตรู พับ ปับ ปับ เรากดดีย้อนไม่ได้ มันจะหันมาทางนี้ สักพักหนึ่ง เราค่อยเดินมาทางนี้ เราต้องเดินไปไหนอะ เดินออกนี่เหรอ เพราะมันจะเดินวนอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งแหละ ต้องรอจังหวะที่มันแบบ มันจะเดินมาตรงนี้ไหม ไม่น่า อ๋อ มันจะไม่เดินมาตรงนี้ เรายืนหยุดยืนอยู่ตรงนี้ได้นะ ตอนมันไปอย่างเงี้ย คิดว่านะ เนี่ย พอมันกลับมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เดินอ้อมมาทางนี้ อ๋อ เราต้องเล่นอย่างนี้เลยใช่ไหม แบบวางไว้เลย ให้ตัวละครเราเดินไป นี่ ปึ๊บ เราวิ่งได้เลยเหรอ อ๋อ นี่เราต้องวิ่งเข้าประตูนี้ แล้วปล่อย เวลาเดินไป ปึ๊บ ปล่อยให้เวลามันเดินไปแล้วเราก็วิ่ง เราวิ่ง วิ่ง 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 ไปเลย วิ่งไปเลย นี่ อ๋อ Game มันเล่นอย่างนี้ครับ โอเค เราต้องจัดวางไทม์ไลน์ โอเค ไอตอนแรกมันแค่สอนการเดิน โอเค นี่ แล้วก็ยืนรอครับ เปิด วาร์ป จัดเรียงไทม์ไลน์เรียบร้อย นี่ครับ <laughs> เราเดินงงครับ เราเดินงง นี่ เรียบร้อยครับ วิธีการเล่นแบบนี้เหมือนเราวางแผนไว้ล่วงหน้า นี่ครับ เราก็มายืนแอบแบบนี้ นี่มันก็ไม่เห็น เราก็เดินไป จังหวะนี้ครับ มันกำลังเดินมาแล้ว ไม่เห็นจ้า เข้าไปก่อน นี่ อะไรนะครับ เริ่มเหมือนเริ่มปวดหัวอีกละ อันนี้ เดี๋ยวนะ เราก็เดินไปเลยไม่ได้เหรอ <laughs> อันนี้คือเราทำไมเราต้องมาเปิดอะ ไม่เข้าใจ ลองดูก็ได้ โอ้ อ๋อ ถ้าเดินมาถึงจุดนี้ โอเค เรากดดีดูพฤติกรรมถ้าวิ่งมาอย่างนี้ มันจะคุยกัน เปิดเขียว ไปอย่างนี้ อันนี้เข้าไปแล้ว มันจะมายืนเฝ้า อ๋อ จังหวะนี้ฮะ เดินมาเลยฮะ ก็หยุดอยู่ที่ฮะ อ้าว เห็นเหรอ งั้นเราต้องหยุดอยู่อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยเวลาเดินไป อ๋อ ถ้ามันหันมาทางนี้คือเห็น อ๋อ โอเค ไม่เห็นนะ แล้วก็วิ่งมา ฟับ เปิด จับจับ วิ่งมา วิ่งออก วิ่งออก ยังไงต่อมีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ออกเลยนะ ปั๊บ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  เรียบร้อย โอเค ผ่าน มาแล้วครับ ใช้พลังเรียบร้อย นี่ ใช้พลังเรียงไทม์ไลน์ในอนาคต ให้เป็นอย่างที่เราต้องการ นี่ครับ หุ่นยนต์มันยืนคุยกันอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นายไปตรงนั้น เดี๋ยวฉันเฝ้าตรงนี้ให้ เรียบร้อย อันนี้ตัวละครพี่ยืนดูอยู่ <laughs> โอเค ระบบการเล่นก็ประมาณนี้นะ พี่ยัง เริ่มเข้าใจแล้วนะ ปั๊บ เดินไปปั๊บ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  เข้าไปแล้ว เรียบร้อย พลัง นี่อยู่ตรงนี้ โอ๊ยปวดหัว เช็คสมองแป๊บ นี่ แบบเหมือนอีคิวซังอ่ะ เอานิ้วอะไรนะ เลียนิ้ว แล้วเอานิ้วแตะหัว แล้วก็นั่งสมาธิ พี่ว่าจะให้ดีที่สุดคือ เราใช้ช่วงเวลานี้ ตามมันไป นี่ นี่ เราค่อยๆแก้ไปได้นี่นะ นี่ไง พอมันเดินไปปุ๊บ โอ้ มันจะปิดประตูครับทุกคน นี่ ไปพร้อมกันมาเลย เรียบร้อย ไงต่อ มันหันมาแต่ไม่เจอเรา นี่ครับ ตามไปเลยครับ อ๋อ หลบก่อน หลบก่อน <laughs> ยังไงต่อ อ๋อ มันกำลังจะกดแล้ว มันกำลังจะกดแล้วทุกคน เราต้องรีบวิ่งไป ไปแล้ว เรียบร้อย นี่ครับ เราก็ค่อยเรียงเรียงหยุดหยุดแล้วไปได้ อันนี้มันน่าจะยังง่ายอยู่ พี่ว่า ไปกว่านี้ก็น่าจะยากมาก นี่ครับ งงงง เอ้ย เดินตาม เดินตาม เฮ้ย หยุดหลบปั๊บ นี่ เป็นไง ไปแล้วครับ มันไปตรงนั้นกำลังจะเปิดปิดประตู ไม่เห็นแล้วดิ ไม่เห็นแล้วดิ หันมาเช็ค หันมาเช็ค อุ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น ตามครับ ตาม ตามครับ หยุดมองก่อน อันแน่หันมาเหรอ นี่แน่กำลังจะปิดประตูฟับเข้ามา ไม่เช็ค ไม่เช็คไปแล้วนะ ตามครับตาม นี่ครับประตูต่อ เราน่าจะกำลังหาทางออกหรือ something อยู่นะ อันนี้คือยังไม่ผ่าน chapter 1 ใช่ไหมพี่จะเล่นให้ผ่าน chapter 1 แล้วกันนะ <laughs> มันใหญ่ มันใหญ่ มันยาวปะวะ ใหญ่ยาว ทำไมกูพูดติดขัดไปเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน นี่เขาจะวิ่งกลับมาวนๆ หมุนรอบตัว แล้วก็หมุนรอบตัว อ๋อ เขาจะหมุนรอบตัวนะ นี่เราสามารถลากเร็วๆได้นะฮะ อ่ะ พอหมุนรอบตัวปุ๊บ เราวิ่งมา โอ้ โดนขังเด้อ <laughs> โดนขังเด้อ ไปทันไหมเนี่ย นี่ไง มีเวลาบอกนะครับ เราต้องเล่นเนี่ยคำนวณให้ทันในไทม์ไลน์นี้ เรียบร้อย นี่ไง เพราะว่าตัวนี้มันจะเดินวนไปวนมาเราไม่สามารถไปได้แน่นอนครับ ต้องเอาเขามาขังไว้ในนี้ หรือไม่ก็จุกแล้วก็วิ่งอ้อมมาทางนี้ทันเหมือนกัน คิดว่านะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เปิด ยืนล่อ ยืนล่อ เปิดให้เขาเข้ามา ปึ๊บปิด นี่ แล้วก็เดินออกรูนี้ครับ สบายใจ โดนขังเหรอจ๊ะ <laughs> เฮ้ย จอแคบลงต้องมีอะไรแน่ๆ อะไรอ่ะ เฮ้ย ผีปะเนี่ย เกมนี้คงไม่มีผีนะ อุ้ย น้องแมว ชดชอย รู้จักชดชอยไหมทุกคน เป็นแมวของไงเนี่ย พี่ต้นกล้ารับทราบโปรดักชั่นน่ะ น่ารักมาก แมวหนีเราไปแล้วอะ ไปตามน้องเหมียวกัน ฮึบ ค่อยๆเดินมา ใช้พลัง นี่ โอ้ เราต้องเก็บนี่เพื่อซ่อมทางนี้ด้วยเนาะ ขอดูก่อน เฮ้ย แมวมันจะล่อให้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วไงต่อ มันจะสแกนรอบตัว ในจังหวะนี้เรามานี่เลยแล้วกัน นี่จะได้ไม่เสียเวลา แมวมันจะล่อให้ อันนี้มันกำลังสแกนอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าผมแอบตัวนี้มันจะเห็นไหม อ๋อเห็น โอเค ถ้าผมหลบมาตรงนี้ ก็ยังเห็นอยู่ ไม่ทันใช่ไหม ถ้าจูบไม่ทัน โอเค มันต้องเร็วกว่านี้ว่ะ ต้องเดินตั้งแต่ ใช้พลังครับวาร์ปมันก็เข้าประตูเลยครับ เรียบร้อย ใช้เวลาเพียงแค่นี้เอง ฟรึบ น้องเหมียวล่อไปนู่นแล้วเดินตามครับ เดินตามอย่างแบบรวดเร็ว ฟับเก็บพลังเดินย้อนกลับมาแล้วก็อ้อมครับอ้อมโต๊ะไม่เห็นหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะหนึ่งจังหวะครับสเต็ปหลอก เดินมาครับไปประจำการเรียบร้อยครับทางตอนนี้ทางสบายแล้วครับใช้พลังครับฟื้นฟูทางแล้วก็เดินออกประตูอย่างสวยงาม ทำไมอยู่ๆทางมันมืดๆมีบอร์ดไหมในเกมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไร นี่คือเครื่องหมายอะไรปืน กะโหลกประตูเมื่อกี้ผู้หญิงแล้วมีอันนึงไม่รู้อันนี้เหมือนทางแยก ต้นไม้ อันนี้เหมือนประตูลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยหรอ โอ้เชด ฟับฟับฟับมี อันนี้สัญลักษณ์หายไปแล้วประตูก็เปิดออก คืออะไรอ่ะ แล้วตัวเราก็ไม่มีแวะอะไรกับไอ้พวกนี้ <laughs> เดินอย่างเดียว เฮ้ยมีพลัง สีม่วงเอาแล้วครับผมพลังเพิ่ม <laughs> พลังกูเพิ่มแล้ว อันนี้พลังคืออะไรอ่ะ เราเดินมาอันนี้ เก็บปึ๊บ พลังใหม่ แล้วมันก็จะย้อนกลับมา ซ่อมเส้นทาง1อัน ตรงนี้อ๋อเราก็ต้องไปเก็บสีชมพูก่อนเพื่อให้มันซ่อมตรงนี้แล้วก็ มาเก็บตรงนี้ใหม่ แล้วก็ใช้พลังซ่อมทางนี้โอเคบัม เรียบร้อย โอเคผ่านนะน่าจะผ่านนะ ฟึบนี่ครับ เราเก็บสีชมพูแล้วมันจะย้อนเวลาเราก็สร้างทางใหม่ให้เรานะ ไอ้เม็ดสีชมพูเหมือนจะเป็นไทม์ไลน์ใหม่อะไรเงี้ยนะพี่คิดว่า เกมนี้แม่งซับซ้อนว่ะ มีไทม์ไลน์เก่าปุ๊บพอเก็บสีชมพูไปสร้างไทม์ไลน์ใหม่เราก็ต้องเดินตามไทม์ไลน์ใหม่นั้นสร้างไทม์ไลน์ใหม่นั้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ หยุดครับรอเวลานี่พอมันเดินกลับไปปุ๊บเราวิ่งเข้าครับเดินมาอ่ะไม่เจอเขามาเก็บอันนี้เรียบร้อยเหมือนกรงนกนะใช่ไหม แมว อะไรเอ่ยรับ ฟริง เก็บเรียบร้อยผ่านหนึ่งด่านครับผมผ่านแล้ว นี่แล้วก็เอานี้มาใส่ในบ่อนี้เหรอ ปุ๊บโอ้ยเราก็เข้าไปข้างหลัง เฮ้ยนาฬิกาเรืองแสง อ๋อเหมือนแบบทำให้นาฬิกานี้เดินอีกครั้งหนึ่งมั้งพี่ว่า โดยที่เราต้องไปเก็บไอ้แสงพวกนั้นทั้งหมด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Timeline นะไว้เจอกันใหม่ part 2นะครับก็น่าจะลงแค่อาทิตย์ละ 1-2 คลิปนะครับ ดูก่อนนะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับใครอยากจะสนับสนุนกดสมัครสมาชิกได้นะครับเกมนี้เป็นเกมคนไทยนะครับสนับสนุนเกมแท้กันเยอะๆนะครับไปโหลดได้ที่ Steam นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ